ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา ผมขอถามทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก่อนว่า ทุกคนดูมวยปล้ำกันมาแล้วกี่ปีนะครับ ถ้าคนที่ติดตามมากกว่า 5 ปี 10 ปี หรือมากกว่านั้นเนี่ย อันนี้ผมว่าทุกคนคงมีความรู้ศาสตร์ของมวยปล้ำกันพอสมควรแล้ว ส่วนคนที่เพิ่งติดตามได้ไม่นานเนี่ยศัพท์บางศัพท์หรือความรู้พื้นฐานของมวยปล้ำเนี่ยอาจจะไม่แน่นพอ สงสัยเรื่องอะไรก็สามารถสอบถามกันได้ คือคนไม่รู้ไม่ผิดนะครับ แต่มันจะมีอยู่จำพวกหนึ่งที่เคยดูมวยปล้ำรู้จักมวยปล้ำแต่ครับแต่ไอ้คนพวกเนี่ยรู้แค่เปลือกเท่านั้น และมักจะอวดเบ่งว่าเฮ้ยมวยปล้ำมันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะ โดยส่วนใหญ่ก็มักจะพิมพ์ประมาณเนี่ย มันคือการแสดงอินอะไรก่อน เกิน 70% ที่สถานีมวยปล้ำพบเจอตั้งแต่ทำช่องกับการพิมพ์ประมาณนี้ มันคือการแสดง มันคือการแสดงเรียกได้ว่าเห็นคำเหล่านี้จนหลอนสมองไปหมดละ คือใช่ไง มวยปล้ำมันคือการแสดง แต่การแสดงแล้วไงอ่ะแฟนๆมวยปล้ำที่ดูมานานเขารู้กันหมดแล้วนี่ หรือว่าคุณพี่เพิ่งรู้ หรือรู้นานแล้ว หรือจะโชว์ภูมิอวดเกินว่าตัวเองรอบรู้เรื่องมวยปล้ำอาชีพ คือผมก็งงว่าถ้าไอ้มวยปล้ำมันเป็นการแสดง แล้วมันเป็นหนักส่วนไหนของร่างกายคุณพี่อะฮะ ถึงมันเป็นการแสดง แล้วเราอินบ้างไม่ได้หรือ ผมถามตรงๆเลยนะ แล้วไอ้หนังโป๊ที่ดูๆกันน่ะ มันก็การแสดงไม่ใช่ไงทำไมถึงดูกันน่ะ พวกคุณคุณคุณและคุณทั้งหลายอินกันไง มวยปล้ำก็เหมือนกัน ไอ้ความอินมันทำให้เรามีอารมณ์ร่วมกับมวยปล้ำนั่นทำให้เราติดตามมวยปล้ำจนถึงทุกวันนี้ การพิมพ์มาในลักษณะนี้แฟนๆมวยปล้ำเขาดูถูกได้ครับ พิมพ์ว่าการแสดงนู่นการแสดงเนี่ย คือแทนที่คุณพี่จะฉลาดนะ คุณอาจจะเป็นคนโง่ในสายตาของแฟนๆมวยปล้ำได้เลยนะ แต่ครับมันมีอีกกรณีหนึ่งคือพิมพ์รายละเอียดลงไปเนี่ยว่ามวยปล้ำมันคือการแสดง แต่เขาเล่นจริงเจ็บจริง ทุกอย่างมันมีการฝึกซ้อมมาก่อน อย่าเอาไปทำตามนะ อะไรแบบเนี้ยถ้าพิมพ์แบบนี้คุณจะดูฉลาดขึ้นมาทันทีเลย ต่อมาเป็นคำนี้ครับ หลอกหรือแหกตาคนดู อีกหนึ่งคำยอดฮิตที่คุณพี่มักชอบพิมพ์กันมา ซึ่งคำว่าหลอกหรือแหกตาคนดูเนี่ย ความจริงมันก็มีความหมายเดียวกับคำว่าการแสดงอะครับ ผมถามจริงเหอะ ผู้คนพี่ที่พิมพ์คำเหล่านี้มา ดูมวยปล้ำกันมาแล้วกี่ปี ถ้าดูผ่านๆและมาพิมพ์แบบนี้มันไม่น่ารักเลยนะ ผมเคยบอกเสมอว่ามวยปล้ำไม่ได้หลอกเราเลย ตัวเราต่างหากที่พยายามหลอกตัวเอง ยิ่งถ้าคุณทั้งหลายเคยดูมวยปล้ำมาตั้งแต่เด็กๆ แล้ววันหนึ่งที่น้าติงบอกว่าหลานๆมวยปล้ำเขาไม่ได้เล่นกันจริงนะ เขามีการเตรียมกันมาก่อน เด็กๆในตอนนั้นที่ตอนนี้กลายเป็นเด็กหนวดไปแล้วหลายคนเนี่ย ถ้าฟังถึงตอนที่น้าติงพูดแบบนี้ ทุกคนก็ต้องสตันกันบ้างอะและความคิดของทุกๆคนก็จะตีกันอยู่ในหัวว่า เฮ้ยไม่จริงนะก็เห็นกันอยู่ว่ามันชกกันจริงนะ หรือไม่ก็อ้าวหลอกกูแหกตากูกูไม่ดูแม่งละ แม้มันจะเป็นการแสดงที่น้าติงบอกไปก็ตาม และเคยเห็นน้าติงบอกไหมว่า เอ้าหลานๆมวยปล้ำมันหลอกนะ อย่าไปดูมันนะ ก็ไม่เคยบอกนะครับ อะไรถ้าหลอกแล้วจะไม่ดูกันใช่ไหม แล้วมาพิมพ์ข้อความแบบเนี้ยมันแย่นะครับ ถ้ามวยปล้ำมันจะหลอกก็ให้มันหลอกไป แฟนๆมวยปล้ำอ่ะเขารับรู้แล้ว ไม่ต้องมาพิมพ์ข้อความทำนองนี้หรอก อีกอย่างนะ ถ้าดูมวยปล้ำกันมาพักใหญ่ๆแล้วอ่ะ เราจะสัมผัสได้เองเลยว่า ตัวของนักมวยปล้ำสามารถถ่ายทอดออกมาให้เราสัมผัสได้ว่า มันเป็นของจริง ของจริงที่ว่ามันคือความสุข ความเศร้า ความโกรธ เกลียด ขบขัน และอีกหลากหลายอารมณ์ที่เราคล้อยตามอ่ะ นี่แหละของจริง นี่แหละมวยปล้ำอาชีพ ต่อมาเป็นคำนี้ครับ จะเก่งหรือไม่เก่ง มันอยู่ที่คนเขียนบท โอ้ยไอ้คำนี้เยอะแยะเช่นกัน พิมพ์มากันเยอะมากๆ เก่งไม่เก่งมันอยู่ที่คนเขียนบท เดี๋ยวเรื่องนี้ให้น้องปั๊มอธิบาย
นี่นะความเป็นจริงแล้วนะจะบอกให้เลยนะถึงแม้ว่าในวงการมวยปล้ำเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักมวยปล้ำคนไหนก็ช่างมันต้องมีการแพ้การชนะและรวมถึงแต่ละคนเนี่ยก็คงมีสถิติต่างๆเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกกี่สมัยแชมป์นู้นแชมป์นี้กี่สมัยชนะมันทั้งหมดกี่แมตช์แพ้มันทั้งหมดกี่แมตช์ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะความสามารถของนักมวยปล้ำเนี่ยแน่นอนว่ามีผลอยู่แล้วถ้าหากว่าใครมีฝีมือมีความสามารถดีก็คงจะได้รับการเลี้ยงดูที่ดีจากสมาคมนั่นแหละสุดท้ายแล้วใครที่จะดูดีใครที่จะดูเก่งใครที่จะดูเทพหรือใครที่จะดูอ่อนในสายตาของคนดูหลายๆคนระหว่างที่เกิดการปล้ำหรือระหว่างดำเนินเนื้อเรื่องก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับบทที่เขียนไว้ทั้งนั้นนั่นแหละเข้าใจไหมใครก็ช่างที่ดูเก่งหรือดูอ่อนบนเวทีเนี่ยนะมันเป็นบททั้งนั้นเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ดูอ่อนเนี่ยมันอ่อนจริงๆหรอกนะเพราะว่าคนที่ดูอ่อนเนี่ยก็ต้องมีความสามารถมากๆในการจะทำให้ตัวเองดูอ่อนเหมือนกันนั่นแหละดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเก่งจริงอ่อนจริงหรือยังไงก็ตามท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนมีความสำคัญเทียบเท่ากันหมดเพียงแต่ว่าภาพลักษณ์บนสังเวียนที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องในตอนนั้นเนี่ยทั้งหมดแล้วมันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเขียนบทออกมายังไงทั้งนั้นเลย
ต่อมาเป็นคำนี้ครับ จัดฉากเตรียมกันแล้ว เอ้า มวยปล้ำมันมีคิวมีบทถูกไหม ทุกๆอย่างมันต้องมีการซักซ้อมอ่ะ พวกนักร้องนักแสดงยังต้องมีการซักซ้อมเลยทำไมคุณพี่ไม่ไปพิมพ์คำว่าจัดฉากบ้างล่ะ ก็ยอมรับว่าที่คุณพี่พิมพ์มามันก็ถูกนั่นแหละว่ามันจัดฉากคุณพี่ก็รู้ได้ว่ามันจัดฉากอะแต่จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะถึงแม้มวยปล้ำจะจัดฉากตามที่คุณพี่พิมพ์มาแต่บางครั้งมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ภาษามวยปล้ำเขาเรียกว่าบอชหรือภาษาไทยก็คือการผิดคิวนั่นแหละ และเชื่อหรือไม่ทุกๆการผิดคิวนักมวยปล้ำจะต้องด้นสดเพื่อแก้ไขสถานการณ์นั้นๆให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ คือมันเป็นงานยากและต้องใช้ไหวพริบดีๆในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า สิ่งที่คุณพี่พิมพ์มาทั้งหลายเนี่ยจัดฉากอย่างโน้นจัดฉากอย่างนี้มันก็เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติวงการมวยปล้ำเลยนะครับ และอย่างสุดท้ายสู้กันไม่จริงไปดูมวยไทยหรือไม่ก็มวยกรงดีกว่า ปวดกระบาลมากเจอแบบนี้ จริงอยู่ที่เขาสู้กันไม่จริงแต่มันก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างมันเจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บ การต่อสู้ในมวยปล้ำอาชีพมีหัวใจสำคัญคือทำให้สมจริงทำให้ดูเจ็บปวดมากที่สุดโดยจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคู่ต่อสู้เป็นหลักด้วยซึ่งมันเป็นงานยากนะครับกีฬาต่อสู้อื่นๆก็ใส่กันเต็มที่แต่มวยปล้ำจะต้องเซฟความปลอดภัยเสมอไอ้ท่าที่อยากจะใช้บางสมาคมก็ไม่ให้นักมวยปล้ำใช้คือถ้าใช้ก็ใช้ได้ไม่เต็มที่อ่ะเอากันตามจริงเลยนะถ้าพวกเขาสู้กันจริงคงปล้ำกันได้ไม่กี่ปีอ่ะเพราะไม่ก็พิการหรือไม่ก็ตายไปละ คือคนดูมวยปล้ำเขารู้ครับเขาไม่ได้สู้กันจริงอ่ะคนดูมวยปล้ำเขารู้แต่ที่พวกเราดูกันเนี่ยก็เพราะอยากเห็นสไตล์การปล้ำนักมวยปล้ำคนนี้มี moveset ยังไงแมตช์การปล้ำจะเป็นแบบไหนและจะจบอย่างไรอะไรแบบนี้มากกว่า คือเราไม่ต้องการมาดูเขาสู้กันแบบจริงจังอ่ะถ้าเราอยากดูสู้กันจริงๆแล้วก็ไปดูมวยสากลมวยไทยหรือไม่ก็มวยกรงอย่างที่คุณพี่พิมพ์มาแล้วใช่ป่ะ พิมพ์มาแบบนี้กันทำไมก็ไม่รู้แต่ถ้าคุณพี่พิมพ์ในลักษณะเชิงอธิบายว่ามวยปล้ำมันสู้กันไม่จริงยังไงอย่าเอาไปทำตามแบบนั้นแบบนี้อะไรก็ว่าไปอันเนี้ยพิมพ์มาเลยอันนี้ไม่มีใครเถียงครับ และก่อนจากกันผมก็จะขอเป็นตัวแทนของหมู่บ้านมวยปล้ำอยากจะบอกให้คุณพี่คุณพี่คุณพี่ทั้งหลายเนี่ยที่ชอบพิมพ์ข้อความทำนองนี้ว่าคุณพี่ควรหยุดมองมวยปล้ำที่คุณพี่คิดได้แล้วออกมาจากความเป็นจริงซะโลกมวยปล้ำอ่ะมันกว้างมากเลยนะครับปัจจุบันมวยปล้ำอาชีพเขาไปถึงไหนแล้วคุณพี่ยังพิมพ์มาว่ามวยปล้ำเป็นการแสดงมันเป็นบทมันจัดฉากโน่นนี่นั่นหยุดพิมพ์ห้วนๆแบบนี้แล้วเอาตัวเองออกมาได้แล้วครับออกมาออกมาออกมาแล้วลองเปิดใจดู ผมรู้นะว่าบางคนน่ะ ชื่นชอบมวยปล้ำแต่พอรู้ว่ามันเป็นการแสดง พวกคุณก็ปิดกั้นกัน และถอยห่างมวยปล้ำกันออกมา ลองเปิดใจดูครับ พวกหนังโป๊พวกคุณยังดูกันได้เลยทำไมมวยปล้ำพวกคุณจะดูกันไม่ได้ล่ะ อย่าติดกับดักกับคำโง่ๆพวกนี้เลยครับ หยุดพิมพ์คำทำนองนี้กันเถอะ วงการมวยปล้ำบ้านเราจะได้รุ่งเรืองอีกครั้ง สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ